สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขึ้นหกค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเสง วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย ท่านใดสนใจจะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคล ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูบ้านเลขที่ ดูศาสตร์แห่งตัวเลข ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาตามรายละเอียด ที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ นะ มาพูดถึงในเรื่องของความฝันในวันนี้ ในขึ้นหกค่ำ <coughs> ตัวความฝันไม่ได้แปลว่าดีหรือร้ายประการใด นะครับ อยู่ในความฝันที่เชื่อไม่ได้ แต่ถ้าคุณฝันอะไรในวันนี้ ให้คุณต้องปกปิดความฝัน นะ ที่ร้ายที่สุด เอาง่ายๆ คุณไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังครับ เก็บไว้ จำไว้ ถ้าฝันถึงตัวลงตัวเลขอะไรก็ ไปซื้อลอตเตอรี่เลขนั้นนะ ก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ นะครับ เอ่อ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ นะ ประจำในวันจันทร์ นะครับ ท่านรักมาก สระหัวใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์มีลาภ ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดีในดวงชะตา นะครับ เจริญรูปงามดี นะมีเสน่ห์ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาทางขวามือดวงปัวหยีสีเขียวในฐานวัน นะครับวันนี้เป็นวันปีเกียงเจียอิง เป็นตีหวดเป็นจี้จีนะ ใครเป็นคนธาตุดินยกมือขึ้น นะเอ่อให้คุณใส่สีเหลืองสีน้ำตาล คุณจะมีพลังมากที่สุด นะครับถ้าคุณรู้ธาตุตัวเองว่าวันไหนคือธาตุอะไรเพราะตามปฏิทินของจีนเนี่ย ก็จะมีสองวันหยินและหยาง นะครับอิ่มและเอียงนะก็จะไล่ไป นะดินต่อไปพอหมดดินสองวันก็จะไปเป็นทอง แล้วก็ไล่ตามปีนักษัตรไป นะครับถ้าปีนักษัตรวันไหนตรงกับวันของคุณ อันน่ะ คุณต้องระวังนิดนึงเพราะมันเหมือนเงากรรมทับซ้อนเงากรรม มันทับตัวคุณนะเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังในเรื่องของ <coughs> เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับจะกรรมดีไม่ดีก็แล้วแต่แต่ว่า ให้ระวังไว้อะดีที่สุด นะก็คือมันทับตัวเลยก็คือมันเจอตัวคุณเอง นะครับต้องระมัดระวัง อันนี้ต่อมา มาพูดถึงปั๊บ <coughs> อ่า การเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง นะครับ ปังปังนะ ได้ เซียมซี ใบที่แปดสิบหก นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งราวกับคลื่นลมซัดมาเป็นระลอกระลอกผมเอาแยะ ลมโบกลมทะเล อากาศทายเทพัดกันพัดกัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวันลมทะเลนั้นพัดกลางวัน ส่วนลมบกนั้นพัดยามค่ำคืนครับเออพอดีสมัยก่อน เข้าคาเฟ่บ่อยนะ <laughs> ไม่อะไรหรอก นะเอออันนี้ดูตลกอะนะ อืมต้องอยู่ในศีลในธรรมเข้าไว้ดีที่สุดนะครับ ความคาดหวังสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้มีอุปสรรค นะยากที่จะสมหวัง มาพูดถึงในเรื่องของความรักไม่ค่อยดี ธุรกิจค้าขายในช่วงนี้ผลกำไรไม่มากนัก นะครับพูดถึงการสมัครงาน ยังไม่สามารถหางานทำได้ พูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบเนี่ยถือว่าไม่ดีนะครับต้องตั้งใจให้มากยิ่งขึ้น พูดถึงในเรื่องของดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะมีโอกาสหายได้โรคที่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับหัวใจ โรคท้องแล้วก็โรคเนื้องอก นะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะมีคนมาถาม เนื้องงเนื้องอกตัดดีไม่ตัดดี อ๋อคน ราศีกรกฎ เออนะเป็นผู้หญิงนะ คุณถ้าคุณจะตัด ก็ดาวพฤหัสทับอยู่ ก่อนวันที่ยี่สิบสาม ถ้าใครจะผ่าตัดอะไรก็ตามนะ เออก่อนยี่สิบสามธันวาผ่าได้แต่หลังยี่สิบสามธันวาไปห้าม เพราะว่าคุณจะเจอผลข้างเคียงเพราะดาวพฤหัสบดีเสีย บางทีคุณไปผ่าอะไรเนี่ยหมอลืมกรรไกรไว้ในท้องอะไรเงี้ยนะเออ เพราะมันมีโอกาส พลาดได้ลืมพระโกนพระก๊อตต่างๆนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด สีที่ควรเว้นวันนี้ให้เว้นสีแดง แดงไม่ดี นะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเหลือง สีขาวสีม่วงสีส้มสีฟ้าเป็นต้น นะสีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้ก็คือสีม่วงครับ ทิศที่ดีคือตะวันตกเฉียงใต้ ทิศที่ไม่ดีก็คือออก เฉียงเหนือ นะให้ระวังฟืนไฟนะครับ ตัวเลขนำโชคคือตัวเลขเก่าๆนะแล้วก็ตัวเลขสี่เจ็ดห้าสามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะ อ่านี่ก็คือทิศทางต่างๆนะครับทิศเหนือ ทิศเหนือก็ดาวศุกร์ทิศใต้ดาวพุธ นะตะวันออกพระจันทร์ตะวันตกพฤหัสบดี นะครับแล้วก็เฉียงไปเฉียงมานะอันนี้คือดวงไทย นะครับทักษะไทย นะแต่ถ้ามีบางคนเนี่ยบ้านคุณหลังอิงตะวันออก เป็นบ้านธาตุไม้หน้าบ้านเป็นตะวันตกบ้านธาตุทองโซนหน้าบ้านเนี่ยคุณใช้ไม่ได้เลยนะ เออถ้าภายในบ้านเนี่ยทั้งสามช่องเสียหมด นะประตูคุณจะเปิดตรงไหนก็ตาม แต่โดยหลักการแล้วของจีนเนี่ยก็จะอิง นะ มังกรเขียวเสือขาวหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็เต่ามังกรหรือเซียนเต่าในเรื่องเป่าบุญจิ้น อยู่ด้านหลัง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าโดยเอาเอาหลักหลักก็คือผู้ผู้ใช้อ่ะ ผู้ใช้ก็เป็นใหญ่ นะ ซ้ายมือคุณอ่ะ เวลาคุณอยู่ในบ้านอยู่ตัวคุณเป็นบ้านหันหน้าไปหน้าบ้าน เออหลังบ้านคุณอยู่ตะวันออก นะใครที่หลังบ้านตะวันออกหน้าบ้านตะวันตกนะ ให้คุณมาใช้พื้นที่บริเวณทางทิศใต้ กับทิศตะวัน ออกเฉียงใต้ นะ อ่ากับทิศตะวัน ออก โซนด้านหลังเนี่ย คุณพยายามใช้มุมนี้ คุณจะร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะครับอันนี้คือตามหลักฮวงจุ้ยนะเอ่อต้องเข้าใจ นะครับเดี๋ยวทิศทางต่างๆเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะเนี่ยคือเอาทั่วๆไปก่อน นะถ้าคุณจะดูแบบละเอียดเจาะลึกคุณก็ต้องมาดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเลยอาจารย์ย้ำและบอกเสมอ โชคลาภเงินทองหรืออาหารการกินเนี่ยขึ้นอยู่ที่ประตู ประตูหน้าเป็นสำคัญนะครับ คุณกินข้าวอ่ะ กินข้างหน้าไม่ใช่เหรอกินปากปากคุณอ่ะ ด้านหลังคือก้นคือตูด แล้วถ้าคุณไม่เปิดด้านหน้าปิด มาเข้าด้านหลังคุณ คุณฝืนธรรมชาตินะ เออคุณฝืนธรรมชาติ มันจะกลับตาลปัตรไปหมดครับ มันจะกลายเป็นปัญหาอุปสรรคเสียหายนะถ้าคุณเข้าด้านหลัง มันเหมือนน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมป่ะ คุณเข้าแล้วทำไงอ่ะมันกระอักกระอ่วนนะ แล้วมันก็จะเน่าในท้องลำไส้ มันก็เปรียบเสมือน ในบ้านคุณน่ะก็เน่าหมดครับน้ำท่วมมันท้องอืดเนี่ย เขาเรียกว่าฝืนธรรมชาติ มันไม่ดีหรอก นะ ทางแก้เนี่ยนะครับคุณก็ต้องล้างบ้านหาน้ำห้าถัง แล้วก็ถ่ายจากข้างหน้าเนี่ยต้องเปิดข้างหน้าเข้าแล้วออกหลัง ทำอย่างนี้เรื่อยๆมันต้องใช้เวลาแก้หลายเดือนนะครับ นะก็คือ <laughs> ถ้าคุณเข้าข้างหน้าเนี่ยดี ส่วนใหญ่เข้าข้างหน้าทั้งนั้นประตูด้านหน้าบ้านต้องใหญ่กว่าด้านหลัง ถ้าคุณเข้าประตู โรงจอดรถโรงจอดรถคุณก็ได้กินคำเล็ก นะถ้าคุณเข้าเข้าประตูใหญ่คุณก็ได้กินคำโต เงินเยอะ ถ้าเข้าประตูด้านหลังประตูเล็กก็ได้นิดเดียวไม่เยอะครับแถมยังเป็นผลเสียมากกว่าผลดี นะคนที่ไปเข้าด้านหลังทำอะไร ลับๆนู่นนี่นั่นก็กลุ่มประมาณนี้ แต่ว่ามันไม่ยั่งยืนนะครับ เออมันไม่ยั่งยืนนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็พูดบอกเสมอนู่นนี่นั่น นะครับพยายามเปิดนะ ก็ไม่รู้จะยังไงพูดแล้วพูดอีกนะครับ เออคืออาจารย์จัดฮวงจุ้ยเนี่ยให้หลายที่ พหลโยธิน ปทุมธานี นะ อเมริกา อ่า อังกฤษ นะ มีนิวซีแลนด์ นะครับ เออแล้วก็แวะมาชลบุรีหน่อย จัดหมด <coughs> ทุกที่ดีหมด แต่ก็มีบางที่เท่านั้น นะ ซึ่งไม่ค่อยเปิด เปิดบ้าง ไม่เปิดบ้าง มันทำให้พลังงานเนี่ย มัน ติดขัดครับ ถ้าคุณยิ่งปิดข้างหน้าเนี่ยนะ ไม่นานอ่ะ เออ ไม่นานพลังงานมัน จะตายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือพยายามให้เคลื่อนไหว นะ ดีที่สุดนะครับ เออ ทุกที่อาจารย์จัดให้หมด แต่ก็แปลกนะบางที่เนี่ย มันไม่เหมือนกับคน <laughs> แสดงว่าไม่ได้ทำตามที่อาจารย์บอกเลย นะ เออ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อาจารย์ให้แต่สิ่งที่ดีๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเปิดประตูด้านหน้า อย่ามักง่าย นะ อย่างแชมป์เนี่ย มีปัญหาภายในบ้าน แทนที่จะเข้าหน้าบ้าน ไม่ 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 ไม่อยากเข้าก็ ไม่ถูกกันในบ้าน ทะเลาะกันบ่อยนู่นนี่นั่น <laughs> จะไป อยู่ข้างนอก จะไปซื้ออะไรนะ ไอ้ตู้ ตู้ ตู้แบบอะไรอะ อเนกประสงค์อะ เป็นบ้านน็อกดาวน์อะ มาวางอะ มันยิ่งเสียหายหมด แล้วบ้านไหนบ้านหลัก บ้านไหนบ้านรอง นะ ไม่เอาครับ เออ อาจารย์ก็บอกว่าไม่ให้ตั้ง เสียหายหมด เดี๋ยวมันวุ่นวาย นะ ก็เข้าประตูด้านหน้าเนี่ย มันจะอะไรกันนักกันหนาใช่ไหม เออ พ่อแม่บ่นก็ธรรมดานะ ก็ฟังมาเถอะ <laughs> คนเราก็ต้องกตัญญูนะครับ นะ ก็ทำไปไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ พยายามเข้าประตูหน้าบ้าน นะ อย่าเข้าประตู ด้านหลัง นะครับ มันผิดนะ มันผิดและเสียหายมากกว่านะครับ อันนี้ มาพูดถึงดวงชะตาคนเกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์เนี่ยเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปราณีตเกรงใจคน ขณะที่พูดคุยเนี่ยก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะ นะ ต่อมาคนเกิดในวัน อังคารเนี่ย นะ ให้ระวังในเรื่องของปัญหาเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อปวดเมื่อย ภูมิคุ้มกันไม่ดี นะครับ แล้วก็ภูมิแพ้ต้องระวังอุบัติเหตุการผ่าตัด นะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยนะครับ การเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารต่างๆ ตลอดจนถึงคำพูดมีคนให้การเชื่อถือคุณ เป็นอย่างดีนะ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ นะครับ สิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ที่ดีให้กับเจ้าชะตา ของเก่าดี ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ย เจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถวิชาการมากขึ้น นะครับ มีความเป็นอยู่ที่ดี ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางคืนเนี่ย เจ้าชะตาจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของความเชื่อต่างๆนานา นะครับ นู่นนี่นั่นนะ เออ ก็ทำให้ดีที่สุด คนวันศุกร์ครับ คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนอุดหนุนจุนเจือด้านการเงินจากผู้ใหญ่ หรือคนรอบข้างเป็นอย่างดีครับ ต่อมา คนเกิดในวันอาทิตย์ ให้ระวังในเรื่องของความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามา <coughs> เออ นะก็ปัญหาต่างๆไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก จะมาอย่างรวดเร็ว นะครับ อันนี้ต่อมามาชุบถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีดีนะครับ เทลี่ทอปปี้วันนี้ดาวมฤตยูเนปจูนยังเสียอยู่นะ เอ่อเพราะฉะนั้นก็ ระวังนิดนึงภัยทางธรรมชาติ นะครับอารมณ์คนเรา นะขึ้นขึ้นลงลงครับดาวการเงินเสีย ของดวงชะตาเมืองเนี่ยก็เสียครับ นะแต่ตอนนี้ก็ยังดี ไปอยู่ในภพอาลีก็ถือมันก็มันก็เสียอยู่แล้วนะ <laughs> แต่ก็เสียน้อยหน่อยเออก็ยังดี นะอันนี้ต่อมา มาพูดถึง ปฏิทินฤกษ์ยามของจีน นะครับแต่การเงินไม่ต้องห่วงครับเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยแต่ต้องอดทนนะหลังเมษาไปนะ เอ่อหลังเมษาไปดาวการเงินเปลี่ยนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในช่วงนี้เหมือนกับคน ถึงแม้ว่าน้ำไม่ท่วม นะแต่เปรียบเสมือน แต่ละคนเนี่ย น้ำท่วมบ้านหมดแล้ว <laughs> ลอยคออึดอัดโอ้โห นะเอ่อใจเย็นครับเอาใจช่วยนะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้นะครับ นะเห็นไหมอาจารย์จัดฮวงจุ้ยให้คุณต้อมเนี่ย พหลโยธิน ปทุมธานีก็มี ต่างประเทศ จัด เหมือนกันตามหลักวิชาฮวงจุ้ยครับ ดีทุกคน นะครับมีบางคนเท่านั้นน่ะที่ ทำไมมีอุปสรรคปัญหา นะครับก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะ คนเราก็ต้องเรียนรู้ นะครับเหมือนกับ น้ำที่เต็มแก้ว นะคิดว่า รู้หมดทุกอย่างดีทุกอย่างแล้วคงไม่ใช่อะนะ เอออย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วครับไม่ดีนะ อาจารย์จะพูดบอกให้หมดเลยประสบการณ์ต่างๆเนี่ยนะบางทีเรารู้ว่าเอ้ย เต็มแล้วไม่รับ เราก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้นคนเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ตลอดจากหลักสถิติประสบการณ์คนเราเป็นสำคัญครับ นะแต่สิ่งที่อาจารย์ให้ไปเนี่ย เห็นผลได้ดีได้ดีทุกคนครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึงฟ้า ปฏิทินของจีนเนี่ยนะ วันนี้ วันจันทร์ เป็นวันงูไม่ถูกกับ หมูนะครับ เพราะฉะนั้นคนหมูหลบไปครับ วันนี้ไม่เหมาะกับการขึ้นเขาลงเรือนะ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบ เตียงนอน นะครับ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพร ไหว้เจ้าเซ็นสัญญาออกรถ ค้าขายตั้งเตียงนอน นะครับ ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือทิศเหนือ ช่วงเวลาที่ดีก็คือตีหนึ่งถึงตีสาม เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง สิบห้านาฬิกาถึงหนึ่งทุ่ม สีเสริมประจำวันก็คือเหลืองน้ำตาลสีโชคลาภคือเขียวอ่อนเขียวเข้มครับ นะในดวงชะตาแล้วก็ ยังอยู่ในเทศกาลกินเจอยู่นะครับ นะยังอยู่ในเทศกาลกินเจอยู่นะ โอเคนะครับก็ว่าไป อันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดตามราศีจักรนะครับ เออนะ ราศีจักรนะครับ นะบางทีอาจารย์ก็จัดฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์หลายคนนะที่มาปรึกษาดวงชะตาดูฮวงจุ้ยนะ ดีทุกคนครับ อันนี้ไม่อยากคุยนะ เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เขาพูดเองดีกว่า <laughs> ดีทุกคนนะ นะถ้ายิ่งอเมริกานะ เอา <laughs> อเมริกาเนี่ยอาจารย์จัด <laughs> เหมือนโต๊ะดูดวงเลย <laughs> โอ้โห ทำงานทำงานธนาคารใหญ่โตครับ เออนะเหมยหลิงเหมยหลิงนะ <laughs> เดี๋ยวโต๊ะดูดวง อันนี้ ธาตุดินเนี่ยธาตุไม้อะเออเราก็ต้องรู้ระบบธาตุอะไรที่จะเสริมดวงชะตา นะยังไงก็เจริญเติบโตครับ ถ้าปีหน้าเนี่ยบอกเลยปีหน้าเนี่ยนะเคล็ดลับนะ คนที่ดีที่สุดเลยนะ ที่ได้รับผลพลอยได้จากปีหน้าเนี่ย คนธาตุไม้ครับ ไม้เป็นตัวกลาง คนธาตุไม้เป็นตัวกลางนะ คุณจะได้รับผลประโยชน์ที่ดี คุณจะผ่านผ่านได้ คนเรานะ ถ้าควบคุมอารมณ์และความรู้สึกความ balance ให้มันสมดุลหยินและหยางเนี่ยนะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เนี่ยคุณจะ ได้รับชัยชนะหรือคุณเป็นผู้ชนะประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณควบคุมไม่ได้ไปทางใดทางหนึ่งอันนี้เสียเลยเป๋เลยครับ นะการลงทุนต่างๆก็จะเสียหายนะครับเออต้องต้อง balance ให้ดีที่สุด นะอารมณ์เป็นสำคัญครับ แล้วก็น้ำจะเยอะด้วยครับ <laughs> มรสุมก็เยอะด้วยนะครับ เออ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงปั๊บ ถึงไหนเนี่ย วัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ ราศีจักรค่ะ เออ มาราศีจักรนะคะ มาเริ่มคนเมษ คนเมษเนี่ย สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ ดาวประจำตัวอยู่มรณะครับ คุณมีเกณฑ์การเดินทางไกล นู่นนี่นั่น นะ ให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ติดห้อยเหรียญหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด นะครับ ปีศูนย์แปดรุ่น เนื้อทองคำ ไม่ผ่าปากนะ เป็นมงคลครับ <laughs> เอาซะหน่อย นะ เออ ในดวงชะตาของคุณนะ การเงินยังมีรายจ่ายอยู่ครับ ต้องอดทน ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ย ดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ย ดาวพระราหูเป็นเกษตร วันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยก็ต้องอดทน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ ดาวพุธคุณไปอยู่ในภพปัตตนิการเงินมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงกันข้าม แต่คุณก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน มีคำพูด มีเรื่องวิวาทะ เรื่องเงินเงินทองทอง นะ หรือคุณอาจจะเถียงเรื่องคู่สัญญาเจรจาต่างๆครับ ก็ระวังคำพูดนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าพูดอะไรไปแล้วเขาก็ตรงกลับมาหาคุณเหมือนกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนครับ เอ้ยไม่ใช่ เมถุน อืม อันนี้นะ เอา มันมันมาช้ากว่า อืม นะ เออ ทุกครั้งเวลาอาจารย์บันทึกเนี่ย อาจารย์จะบันทึกล่วงหน้านะครับ สองสามวันอะไรเงี้ยนะ เต็มที่สี่วันนะครับ เออ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อติดธุระนู่นนี่นั่น ไม่สบายบ้างละ เออ อะไรอย่างงี้ <laughs> อันนี้ ต่อมา ปั๊บ เมถุนนะ ดาวพฤหัสอยู่ภพการเงินจะได้เงินจากงาน ประสบความสำเร็จ ดาวประจำตัวคุณก็อยู่ภพอริครับ มีอุปสรรคต้องระวังครับ เอกสารสัญญาคำพูด นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนราศีกรกฎเนี่ย ดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวพฤหัสบดีทับกุมรัก ยังไงคุณก็ดีครับ แต่คู่สัญญาไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องทำด้วยตัวของคุณเองจะดีในดวงชะตา นะ และช่วงนี้ก็เป็นประทุมเกณฑ์จะเป็นที่ยอมรับในสังคมครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ยจะได้เงินจากงาน นะครับ แล้วก็ดาวการเงินก็ไปอยู่พันธุเงินก็จะเข้าบ้าน อังคารก็เป็นเกษตร นะ มีโอกาสมีบ้านมีรถดวงคุณให้ระวังเรื่องโต้เถียง เรื่อง ในบ้านนิดนึงหรือญาติพี่น้องนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน คนกันต้องระวังคำพูดนะครับ การติดต่อสื่อสาร นะ แล้วก็ดาวการเงินยังกุมรักอยู่นะครับ เงินคุณยังมายังมีเข้ามาเรื่อยๆ ความเสียหายนำเงินนำทองมาให้นะครับ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยดาวการเงินเป็นเกษตรแล้ว พุธก็อยู่ภพการเงินแล้วเนี่ยให้ระวังเรื่องโต้เถียงเรื่องเงินเงินทองทองคำพูดต่างๆ ต้องคิดก่อนพูดจะดีที่สุดครับ ในดวงชะตา นะ และดวงชะตาเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์อยู่ นะครับ เดี๋ยวประมาณช่วงสิ้นเดือนพุธกลับมาก็เป็นทั้งองค์เกณฑ์เป็นอุดมเกณฑ์ ชีวิตยังไงก็มีโอกาสที่ดีครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์เป็นวินาศ การงานคนอยู่เบื้องหลัง ไม่ควรออกหน้านะครับ เรื่องงานอยู่เบื้องหลัง ถ้าติดต่องานอะไรก็แล้วแต่ใช้บริวารติดต่อแทนจะดีที่สุด นะครับ ในช่วงนี้นะ แต่ดาวประจำตัวคุณก็มีกำลังดี นะ ก็ระวังคำพูดนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้คำพูดไม่ธรรมดานะ <laughs> ต่อมาชาวราศีธนู <coughs> คนธนูเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่รักในการทำงานมาก คุณก็จะมีความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาอยู่แล้ว นะครับ เออ นะ ในวันนี้ก็ มีโอกาสที่ดีนะครับ พยายามสวดมนต์พระนะ เพราะในดวงชะตาคุณเนี่ยคำพูดสำคัญนะครับ ของคนธนูเนี่ย พูดอย่างไรได้อย่างนั้นนะ ต่อมาชาวราศีมังกร คนมังกรดาวการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพระศุกร์ นะครับ กรรมะสู่พระงานจะประสบความสำเร็จไม่ต้องซีเรียส ถ้ามีอุปสรรคแรงกดดันอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี นะครับ ในช่วงจังหวะนี้ดาวเสาร์ของคุณเนี่ย คนราศีมังกรยังไงคุณนะ ก็มีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจอยู่แล้ว ในอาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองทั้งหลาย ของชาวราศีมังกร นะครับ ก็ขอให้อดทนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมเนี่ยนะครับ ดาวการงานก็คือดาวพระอังคาร มาเป็นเกษตร การงานคุณมีความมั่นคง นะ และในช่วงนี้ไปถึงสิ้นเดือนคุณจะมีเรื่องวิวาทะพูดคุย เหน็บแนมเรื่องงาน หรือในที่ทำงาน อะไรก็ไม่รู้ อีหมงโฉงเฉง เพื่อนร่วมงานนะครับ พอระวังคำพูดไว้นิดนึงนะครับ ในดวงชะตานะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวพฤหัสบดีถือว่ามีกำลังมั่นคง ดาวการเงินคุณก็อยู่สู่ภาการเงินก็จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้ นะครับ คนมีนยังไงก็ดีต่อเนื่อง ขอให้มูให้เต็มที่ นะครับ จะประสบความสำเร็จนะ โอเคนะครับ ครบแล้วทั้ง สิบสอง ราศี ท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ